สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา ทำการร่อน ขี้ไส้เดือนที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็ อันนี้เป็นไส้เดือนบลูที่เลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็จะใช้สำหรับใส่ต้นไม้ทั้งหมดที่มีอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นกัญชงกัญชาหรือว่าต้นไม้อื่นๆนะครับ ก็ สำหรับ ใครที่ อยากลองเลี้ยงก็สามารถ หาซื้อได้นะครับ ที่เลือกไส้เดือนสายพันธุ์นี้นะครับ เป็น บลูเวิร์มเพราะว่า หนึ่งคือมูลเขาเล็กนะครับ แล้วก็ เขา หนีไม่ค่อยเก่งนะครับ คือ AF เนี่ยมันหนีเก่ง นะ ส่วนไส้เดือนบลูเนี่ยค่อนข้างจะโอเคกับ อาหารนะครับ มันจะไม่ค่อย ซุกซนสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อย หนีเท่าไหร่เต็มที่มันก็จะวนอยู่ ในกระถางนี้นะครับ ซึ่ง อาหารที่ผมใช้เลี้ยงนะครับ ก็ จะเป็น ขี้วัวนะอันนี้เป็นขี้วัว โดยวิธีการนะครับ ผมก็จะใช้ขี้วัวเนี่ย ทำการแช่ น้ำนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำประมาณ3ครั้งนะครับ ก็ อาจจะ ไม่ได้เปลี่ยนทุกวันนะครับ 2-3 วันเปลี่ยนทีหรืออะไรพวกนี้นะครับ โดย ถ้ามีไอจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็คือในช่วงที่เราแช่ขี้วัวเนี่ยเราก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ลงไปด้วย มันก็จะช่วยลดกลิ่นได้นะครับ แล้วก็ น้ำจากขี้วัวที่ได้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไป รดต้นไม้ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นน้ำแรกเนี่ยผมจะไม่ได้รดต้นไม้ที่เป็นต้น เล็กๆนะครับ หรือเป็นต้นที่ไม่ใช่ต้น ไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะครับ ผมก็จะปล่อยไหลให้มัน อยู่ ในใต้โคนมะละกอโคนมะม่วงอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนน้ำที่เป็นน้ำ2น้ำ3เนี่ยถึงจะเอาไปรด ต้นกัญชานะครับ คือ อย่างแรก เราไม่รู้กระบวนการวิธีการเก็บ การ รักษา ไอ้เจ้ามูลวัวนะครับ ตอนแรกเนี่ยฉะนั้นเนี่ย น้ำแรกผมก็เลยไม่เสี่ยงนะครับ กับไม้ที่มันดูมีราคานิดนึงก็จะไปใส่กับต้นใหญ่ๆเนี่ย ซึ่ง มันโอเคแหละ มันสามารถที่จะทน ได้นะครับ ถ้าเกิดมันมีอะไรผิดปกติขึ้นมา แล้วก็ มันก็จะไม่เสียหายมากนะครับ ก็ ในกระบะนี้นะครับจะเป็น ที่ แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อันอยู่เป็นอาทิตย์เลยนะครับ คือช่วงนี้ฝนมันตกตลอดใช่ไหมครับแล้วก็ ไอตัว ขี้ไส้เดือนเนี่ยมันจะชื้น มันก็เลยทำให้การ ร่อนยาก นะครับ ก็เลยต้องรอเวลานิดนึง ทีนี้เนี่ยคือเราเลี้ยงด้วย เขาเรียก สำหรับพอใช้งานกับตัวเองนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็จะ ผมไม่มีเครื่องร่อนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ในการ ร่อนของผมอ่ะผมจะใช้วิธีการเนี่ยอันนี้จะใช้ ตะกร้าใบเนี่ยนะครับรูมันจะกว้างนิดนึงแล้วก็คือเพื่อให้ เป็นการ เอามาเพื่อแยกไอ้พวกเศษ หอยเศษหินเศษอะไรพวกนี้นะครับให้มันติดค้างอยู่ในนี้ก่อน เพื่อเราจะได้เอาออกได้แล้วเดี๋ยวพอ ไอ้ตัว ขี้ไส้เดือนเนี่ยมัน ความชื้นมันลดลงเนี่ยผมก็จะใช้ตาถี่แบบนี้นะครับเพื่อทำการร่อนมันอีกทีหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะเห็น หอยอะไรได้นะครับ พอร่อนตาถี่แล้วก็ เก็บนะครับ ก็จะเอาอันนั้นไปใช้งานแทนนะครับเพราะว่าพอตาถี่แล้วเนี่ยพวกหอย พวกเศษกิ่งไม้เศษอะไรเล็กๆพวกนี้มันจะผ่านไม่ได้ ทีนี้ในการร่อนของผมเนี่ยผมจะไม่ได้แบบ ทีเดียวทั้งกระมังนะครับ ก็อาจจะทำไปสักทีละครึ่งกระมังครึ่งกระมังเพื่อให้คือส่วนด้านล่างมันจะ มีความชื้นอยู่สูงกว่านะครับช่วงบนเนี่ยมันจะแห้งนิดนึงฉะนั้นเนี่ยช่วงล่างมันจะร่อนยากนะครับมันจะติดไอ้ที่ร่อนเราแล้วก็ไอ้เศษพวกนี้มันจะเยอะนะครับ คือเศษพวกนี้จริงๆบางทีมันก็เป็นที่เขากินหมดแล้วนะเพียงแต่ว่า พอมันชื้นเนี่ยเวลาเราเขย่าอย่างเงี้ยมันก็จะไปรวมตัวกันเป็นก้อนมากกว่านะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะมีไข่ ไส้เดือนติดไปด้วยอยู่แล้วนะครับทีนี้ สังเกตง่ายๆคือผมใช้ มันปลูกต้นไม้ในบ้านใช่ไหมครับช่วง ฝนตก น้ำมันจะ นอง น้ำมันขังนะครับตัวไส้เดือนที่อยู่ตามดินตามอะไรพวกนี้มันหนีน้ำมันไต่ขึ้นกำแพงเต็มไปหมดเลย นะ ทีนี้เรามาว่ากันถึง สรรพคุณของมูลไส้เดือนนะครับคือ จริงๆเนี่ยมูลไส้เดือนเนี่ยมีสารอาหารถือว่าครบ เลยนะครบทุกอย่างที่ต้นไม้ต้องการนะครับ เพียงแต่ ถ้าเอาเข้าไปเทียบกับไอ ปุ๋ยเคมี มันน้อยกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ในบรรดา มูลสัตว์ทั้งหลายอะ ไส้เดือนน่าจะมีตัวไนโตรเจนเยอะที่สุดเลยนะครับ ทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เรามาให้เขา กินด้วยนะครับว่าเราเอาอะไรให้เขา กินเป็นอาหารบ้างถ้าแค่ขี้วัวอย่างเดียวเนี่ย มันก็อาจจะมีสารอาหารแค่ บางกลุ่มนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยผมจะให้ เขากินมะละกอสุกด้วยนะครับ มะละกอสุกก็จะมีไอ้พวกโพแทสเซียมพวกนี้เยอะซึ่งมันก็จะ สามารถที่จะใช้ในช่วงที่เราทำดอกได้นะครับ มันก็จะมีสารอาหารตรงนั้นเยอะกว่าที่เราให้ขี้วัวอย่างเดียว นะครับ ทีนี้เนี่ย ต้องบอกนิดนึงคือมูลไส้เดือนปกติมันก็จะมีค่าเป็นด่างนิดๆอยู่แล้วนะครับ ที่ สำหรับบางที่นะครับที่โอเคอย่างของผมเนี่ยที่จะมีปัญหาเรื่องของ ไอ้เจ้าหอย ที่มาปะปนนะครับเราจะใช้ พวกปูนขาวแล้วก็ ปูนเปลือกหอยนะครับเป็น ตัวผสมใน ขี้วัวนะครับเพื่อ กำจัดไอ้เจ้าหอยพวกนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย มูลไส้เดือนเองที่ได้ออกมานะครับมันก็จะมีค่าเป็นด่างเยอะกว่าปกติ นะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ ใช้ มูลไส้เดือนเป็นปุ๋ยสำหรับปลูกต้นไม้นะครับอาจจะต้อง ลองดูนิดนึงนะครับว่ามูลที่ได้ มาเนี่ย มัน เป็นด่างมากน้อยขนาดไหนนะครับเราจะได้ปรับ pH ถูกนะครับคือถ้ามันเป็นด่างมากเกินไปเนี่ย บางที มันก็จะทำให้ต้นไม้ไม่สามารถที่จะดูดซึม สารอาหารหลายๆประเภทเข้าไปได้นะครับ ก็จะกลายมาเป็นปัญหากับเรา ภายหลัง คือผมเห็นบางคนเนี่ย ครับบ่นว่าเอ้ยเอา เนี่ยต้นไม้ปลูกก็ปกติดีนะพอใส่มูลไส้เดือนไปแล้วแบบเหลืองเลยอะไรพวกนี้นะครับ นั่นแหละคือบางที เราก็ใส่ไม่บรรยะบรรยังเราก็ใส่ไปแบบ ไม่ได้ศึกษาก่อนนะครับคิดว่าเห็นว่าคนอื่นว่ามันดีว่ามันดีว่ามันดีนะครับซึ่งจริงๆมันก็ดีจริงแต่ว่าของดีอะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็ต้องใช้ให้เป็นด้วยนะคือถ้าใช้ไม่เป็นของดีมันก็กลายเป็นของเสียไปนะครับ ทีนี้ตัวมูลไส้เดือนเองเนี่ยมันจะมี ส่วนช่วยนะครับสำหรับใครที่ปลูกในดิน ปกตินะครับที่ไม่ค่อยร่วนเนี่ยเราใส่มูลไส้เดือนลงไปเนี่ยมันก็จะช่วยให้ดินมันร่วนขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวไข่ไส้เดือนที่มีติดไปด้วยเนี่ยพอมันออกมาเป็นตัวมันก็ช่วยเข้าไปพรวนดินนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวให้ดูดีกว่าตัวน่าจะอยู่กระบะนี้เยอะ นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมจะมีตัวเล็กอยู่เต็มเลยนะครับกระบะนี้เขา เพิ่งจะ เริ่มกินนะครับมันก็จะมี ช่วงที่มันเข้าไปกองรวมกันเยอะอยู่ นี่นะครับ ตัวแค่นี้เองตัวเล็กแดงๆนะ แต่กินกันเก่งใช้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนเรานะครับสามารถที่จะ สั่งซื้อมูลไส้เดือนได้นะครับ ก็ โลละ20 บาทนะครับแพ็คหนึ่ง ก็ตอนนี้ผมมีน่าจะมีสต็อกเก็บไว้ได้ เป็น10 กิโลอยู่นะครับแต่ทีนี้จะติดอยู่ว่าจะสามารถส่งได้เฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับหรือใครที่อยากจะมารับเองอะไรพวกนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ทุกอย่างเป็นเนี่ยงานทำมือหมดเลยนะครับว่างๆก็ทำก็ช่วงไหนไม่มีเวลาแล้วแบบ ต้อง อะไรนะ ต้องร่อนเนี่ยก็ ไม่ได้ร่อนนะครับก็เอา ขี้วัวเอาอาหารเสริมอย่างเอาไอ้พวก อะไรพืชผัก มะละกอที่บ้านมะละกอต้นใหญ่มากนะครับมะละกอสุก ก็เอาไปเสริมให้เขากินช่วงนั้นแทนนะครับเพื่อ ให้เขาไม่ อดอยากอาหารเขาก็จะได้ อยู่ต่อได้ใน กระบะที่เราใช้อยู่นะครับทีนี้โอเค ตอนนี้มันเริ่มชื้นเยอะแล้วผมจะเปลี่ยนกระบะนะครับ เป็น อีกกระบะหนึ่ง กระบะนี้ยังกินไอ้ นี่ไม่หมดเลย นี่ครับ มะละกอ ที่ให้เขากินก็ จะคอยเป็นอาหารเสริมให้เขานะครับแล้วก็ คืออย่างที่บอกว่า เขากินอะไรเขาจะถ่ายออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรา ถ้าใครเลี้ยงแล้วอยากได้ สารอาหารอะไรที่ เยอะขึ้นกว่า ที่มันเป็นขี้วัวนะครับเราก็เติมให้เขาไปได้นะครับ ให้เขากินไอ้พวกนั้นแทนเข้าไปมันก็จะ ได้อาหารที่ครบ มากขึ้น โอเค ยาวละ สำหรับวันนี้ มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ